สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แลกป้ายความดีจ้าวยุทธกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวปรับอันนี้แป๊บนึง เรามีป้ายของจ้าวยุทธเนี่ยประมาณ105ป้ายครับ คือมีช่วงหนึ่งไม่ได้เข้าจ้าวยุทธเลย <laughs> หลายวันเพิ่งมาเข้าช่วงนี้ ก็วันนี้จะมาลองแลกดูว่า105ป้ายเนี่ย นี่เราแลกเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ จำนวน100ป้ายเนี่ย แต่วันนี้มี105ป้าย ผมจึงจะลองแลกดูว่าจะได้สักเท่าไหร่ ที่ผ่านมาดวงไม่ดีเลย <laughs> วันก่อนเห็นเขาแลกกันได้ เป็นหมื่น 2ทีติดด้วย แค่2ป้าย 2ป้ายติดเลย ของเรานี่แบบแลกตั้งนานตั้งนานไม่ได้เลย โอเคครับ มาแลกกัน ยืนยัน105ป้าย เริ่ม 70 นิมิตหมายที่ดี 50 1,000 เยี่ยม 20 เอาวะ 1,000 มาแล้ว มาอย่างไวด้วย 70 แสนมาเลย หมื่นมาเลย ว่าไปนั่น 50 100 โอเค 30 10 10 เอ๊ะ เอ๊ะ 10 <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ 10 อะ 30 หลักร้อยบ้างดิ หลักพัน หลักหมื่นไม่ได้ก็มาหลักร้อยบ่อยๆหน่อยก็ดี เราลืมนะครับเมื่อกี้ เรามีดีอยู่ประมาณ 24,000 นะ <laughs> เดี๋ยว ลืมสนิทเลย ชิปหายแล้ว อันนี้เรา 70 120 1,120 1,104 1,210 1,260 1,360 1,390 1,400 1,410 1,420 1,450 1,460 1,470 เมื่อกี้นี่ตอนนี้ได้ 1,470 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เป็น ความดี อันนี้ 25,000 ลบ 1,450 นะ 5781 ลบ 1,450 เหลือ 24,000 โอเค เดี๋ยวมาดูว่าได้เท่าไหร่ โอ้ยลืมเฉยอ่ะเสียเวลาไปละ 10 30 นะ 320 10 30 30 10 เงินไม่สนครับ ช่างหัวมัน 30 30 ถึงจะบอกว่าช่างหัวมันแต่ก็ดูหน่อย โอเค เงินเรามีน้อยอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง 20 โห พี่ไม่ออกหลักหมื่นให้เลยอ่ะ 70 3หรือ 20 ป่ะ 20 20 10 20 หลักสิบพอแล้ว เอาหลักร้อยหลักพันมั่ง 20 ยิ่งว่ามันยิ่งยุ 30 20 20 20 20 ตลอดเลย <laughs> มันจะไม่ขยับขึ้นให้หน่อยเลย อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยครับ 700 บางคนแลก2ป้ายได้หลักหมื่นเลย อันนี้ผมแลกมา200กว่าป้ายแล้วก่อนหน้านี้ มันได้แค่ 20,000 <laughs> โอเค 70 20 20 30 มั้ง 30 เอา 70 นะเมื่อกี้ให้ 30 10 200 กับเงินอีก3ล้าน 30 10 ถือเคสบ้าง ออก มายืนจ้องหน้าดีกว่า ขู่แกมบังคับ 20 101 100มาแล้วหลักร้อยมาบ้าง กลับไปหลักสิบเหมือนเดิม อย่างว่ามันต้องเอาแบบ กากๆให้เราก่อนอยู่แล้ว แต่อย่ากากมากเกินก็ดีเอาดีๆมาบ้าง 30 10 30 50กดผิดเฉย 30 20 50 50เอ้ย 20 10 10 10 20 30 40 20จริงด้วย <laughs> เนี่ยแลกไปกี่ป้ายแล้ว จาก105ป้ายเหลือ43ป้ายแลกไปครึ่งทางแล้ว700เยี่ย30 10,000อ๋อไม่มีไม่ใช่ ทำให้เวอร์ 20 20อีกแล้ว 10เยี่ย 2,000ก็มา โอเค 20 2,000แล้วก็กลับมา20 20 10เนี่ย 1,000เยี่ยม รอบนี้ได้หลักพันหลายครั้งเหมือนกันนะ แล้วก็กลับไป10 30 70 20 30 10 100 20 30 20 20 10 หลักสิบเยอะไปแล้ว <laughs> หลักร้อยหลักพันมาบ้าง ถ้าไม่ได้หลักหมื่นแล้วกัน 20 20 เข้าข้างหน้า มาเข้าข้างหลังมั้ง10 20 20 30 ไม่ได้ดีขึ้นเลย 30 30 50 20 100 100 สองทีติด เดี๋ยวมันคงกลับไปหลักสิบเหมือนเดิม ไม่ต้องทายก็น่าจะเดาออก <laughs> 50 30 มั้ง 70 100 โอเค 100 ออกแล้ว จะหมดแล้วนะครับ นี่อีกป้ายหนึ่งคงหมดละ 50 แล้วก็ 500 ปิดท้ายด้วย 500 แจ่ม โอเค นะ เดี๋ยวมาดูความดีได้เท่าไหร่ ป้ายหมดยัง โอเค ป้ายหมดแล้ว ได้ตังค์มาประมาณ 70-80M นี่แหละ คือเราในตังในตัวเราก็ไม่ได้มีถึง 10M มั้ง ถ้าจะไม่ผิด ก็ได้ประมาณหลัก 10M มาดู โอ้ 33,000 ครับ เมื่อกี้ 24,000 ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอา 33,000 ลบกับ 24,000 ลบ 33701 เท่ากับ โอ้ งวดนี้เราได้ดีกว่ารอบที่แล้ว พอสมควรนะครับ ก็รอบที่แล้วเราได้เท่าไหร่ 3-4 พัน 5,000 นะ รอบนี้ได้เกือบหมื่นนะ รอบนี้ได้ 9,370 มีหลักพันมาหลายป้ายเหมือนกัน แล้วก็ หลักร้อยก็โอเค ส่วนหลักสิบนี่ไม่ต้องห่วงครับ มันมาเยอะอยู่แล้ว แลกอันนี้ก็อยู่ที่ดวงอะ บางคนแลกแค่2ป้ายก็ได้แล้ว 20,000 ส่วนในผมเนี่ยแลก3ป้ายเนี่ย ยังเพิ่งได้แค่300ป้าย 300 กว่าป้ายเนี่ยได้มา 30,000 <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะ น่าจะจบเพียงเท่านี้ สำหรับการแลก ป้ายเจ้ายุทธเอาความดีแล้วก็ตังค์แล้วก็เงินความดีนะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าสะสมได้อีก100อีกทีหนึ่งค่อยมาแลกให้ดูกันอีกทีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ